สวัสดีครับ วันนี้พามาชมไผ่อีกแล้วครับ ไผ่กอนี้กอสุดท้ายแล้วครับ กอสุดท้ายที่จะขุดแล้วครับ อีกกอที่อยู่ข้างๆตรงนี้จะมีสองกอครับแต่อีกกอหนึ่ง ขุดไปแล้วครับ ยกเง่าไปแล้ว ตอนนี้เหลือเบอร์นี้เบอร์เดียวตอนแรกผมนึกว่าเป็นเบอร์เก้านะครับกอนี้ จะพามาชม จะพามาชม จะพามาดู เนี่ยครับจะขุดตอนแรกคิดว่าเป็นเบอร์เก้า แต่ความเป็นจริงคือกอนี้คือเบอร์สามนะครับ ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่า กอนี้คือเบอร์เก้าเนี่ยครับ ดูจากกิ่งแขนงนี่ครับกิ่งเป็นใหญ่ๆแล้วก็ เวลาที่ หัก หรือยอดโดนตัดเนี่ยครับเขาจะจะออกกิ่งแขนงใหญ่ๆคล้ายเบอร์เก้า เป๊ะๆเลยครับ แต่ พันธุกรรมกอนี้คือเบอร์สามครับ เบอร์สามที่ทำไมมันมีหลายลักษณะเพราะว่า เขามาจากหลายเมล็ดครับเบอร์สามมี เท่าที่ผมเห็นเห็นนะเท่าที่อยู่ในสวนที่เคยปลูกมา ผมเห็นสองแบบเนี่ยครับมีแบบนี้ครับที่คล้ายเบอร์เก้า เบอร์ กอเนี้ย จะมีรากอากาศด้วยครับ ถ้าแบบฝนชุกๆหรือ โดนตัดยอดอย่างเงี้ย เนี่ยโดน โดนกัดยอดหรือหนูแทะยอดแทะอะไรอย่างเงี้ย ขาดไปหักไปอย่างเงี้ย ถ้าหน้าฝนนี่คือจะ แตกกิ่งอย่างนี้มาจะใหญ่เหมือนเบอร์เก้าเลยแล้วก็ จะมีรากอากาศด้วย ครับ เคยเห็นครับเนี่ยเนี่ยนี่คือหนึ่งลักษณะ ของเบอร์สาม แล้วอีก กอหนึ่งที่ผมมีเป็นเบอร์สามก็ จะเป็นหน่อสี ออกดำๆครับหน่อออกดำๆคล้ำๆม่วงๆนั่นแหละครับ เท่าที่ผมเห็นนะแต่ กอนี้นี่ ลักษณะคือ เขาคล้ายเบอร์เก้า มีความคล้าย เนี่ยขึ้น ไม่ได้มาดูช่วงที่ไม่มาดูมี ต้นกระถินครับขึ้น ขึ้นแล้วไม่ได้ตัด อยู่ด้วยกันเลย จะมาขุดวันนี้จะขุดกอดีครับก็เลยมาถ่ายเก็บไว้ ครับเบอร์สาม ถ้าท่านใดปลูก อยู่ไม่แน่ใจว่าของตัวเองเป็น เบอร์สามหรือเบอร์สอง หรือเบอร์เก้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นจุดสังเกตครับ จุดสังเกตง่ายๆ เบอร์สามจะ ลำที่ออกมาใหม่จะ มีลำเล็กมั่งใหญ่มั่ง ไม่นิ่งครับ ต่อให้แม่เขาลำใหญ่แต่ว่า ลูกเขา จะมีเล็กครับมีลำเล็กลำมีหน่อเล็กหน่อใหญ่ผสมปนเปกันครับ จุดสังเกต ถ้าเป็นเบอร์เก้าหรือเบอร์สองเนี่ย ลักษณะเขาจะ ลำจะนิ่งจะใหญ่ จะหลุดจาก ความใหญ่เนี่ยจะหลุดจากลำแม่ ถ้าเล็กก็จะเล็กไม่เยอะครับจะไม่เล็กเยอะอย่างนี้ เนี่ยครับ เป็นเบอร์สามครับจุดสังเกตคือ จุดตัดสินครับ มีลำเล็กๆ ครับวันนี้พามาชม ที่สวนครับกอสุดท้าย ช่วงลำ เนี่ยช่วงลำยาวๆคล้ายเบอร์เก้า แล้วกิ่ง พวกกิ่งแขนงกิ่งอะไรเนี่ยจะใหญ่ๆมีความคล้ายครับ แต่มีจุดสังเกตอย่างที่บอกครับมันจะ มีลำเล็กๆซะเยอะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายเบอร์เก้าให้ดูครับเบอร์เก้ากอที่ กอที่ไม่สมบูรณ์ครับกอที่แบบ ไม่ได้ดูแล จะลักษณะต่างจากเบอร์สามกอนี้ครับ นี่ครับ พามาชม ก่อนจะขุดครับ ครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ